ค่ะวันนี้ก็จะมาแนะนำโปรแกรมคำนวณอายุครรภ์นะคะ ก็ โปรแกรมคำนวณอายุครรภ์ก็คือไป search หาใน Google นะคะ แล้วก็คีย์คำว่าโปรแกรมคำนวณอายุครรภ์ เสร็จแล้วก็ไปเลือกที่โปรแกรมคำนวณอายุครรภ์นะคะ ก็จะขึ้นมานะคะ เราก็จะเลือกตรงหัวข้อที่ว่าคำนวณอายุครรภ์และคำนวณกำหนดคลอดวันเกิดลูกนะคะ แล้วก็เข้าไปที่คำนวณอายุครรภ์และคำนวณกำหนดคลอดวันเกิดลูกนะคะ ก็จะมีช่องให้เรากรอกนะคะ ทั้งหมดสามกรณีนะคะ กรณีแรกก็คือ กรณีที่เรารู้ประจำเดือนครั้งสุดท้าย เพื่อคำนวณอายุครรภ์แล้วก็กำหนดคลอดนะคะ ก็เราก็เติม วันแรกของประจำเดือนครั้งสุดท้าย สมมติว่า วันแรกประจำเดือนครั้งสุดท้ายของเราก็คือ สิบสอง เดือนพฤศจิกายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่า แล้วก็คลิกตกลงนะคะ โปรแกรมก็จะคำนวณมาให้เรานะคะว่า ขณะนี้เราตั้งครรภ์อายุกี่สัปดาห์ ครบกำหนดคลอดวันไหนนะคะ สี่สิบสอง สัปดาห์ก็คืออังคารที่สองกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ อันนี้กรณีที่หนึ่ง ต่อไปนะคะ ก็จะเป็น กรณีที่สอง กรณีที่สองก็คือกรณีที่ ก็ให้กรอกวันกำหนดคลอดนะคะ เพื่อคำนวณอายุครรภ์ปัจจุบันนะคะ สมมติว่าเรากำหนดคลอด วันที่ หนึ่ง เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก็คลิกตกลงนะคะ โปรแกรมก็จะคำนวณมาให้นะคะว่า วันกำหนดคลอดของเรานี่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ขณะนี้เราตั้งครรภ์อยู่ที่ สามสิบหก สัปดาห์แล้วก็ สี่ วันนะคะ ต่อไปกรณีที่สามก็คือ เรารู้อายุครรภ์ปัจจุบันนะคะ ก็เพื่อที่จะหาว่าเรากำหนดคลอดเมื่อไหร่นะคะ สมมติว่าเรารู้ว่า เราอายุครรภ์ สามสิบสอง สัปดาห์นะคะ เราก็กดตกลงนะคะ โปรแกรมก็จะคำนวณมาให้นะคะว่า ตอนนี้เราอายุครรภ์ สามสิบสอง สัปดาห์ กำหนดคลอดของเราก็คือ วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ค่ะ ใครสนใจโปรแกรมก็ เข้าไป search ดูกันได้นะคะใน Google นะคะ หรือใครต้องการลิงก์สูตรคำนวณอายุครรภ์ก็เดี๋ยวจะแปะไว้ในคอมเมนต์นะคะ